สวัสดีค่ะ สวัสดียามค่ำค่ะเพื่อนๆ เห็ดขอนสนที่ยายอ่อนไปเก็บมา ยายอ่อนล้างสองน้ำเด้อค่ะเด้อ ยายอ่อนกะสิ มาต้มค่ะ ว่าบ่หลายเลยบ่เอาหม้อใหญ่พะนะ ต้มไว้ท่านึ่งใส่ปลามื้ออื่น มาฮอดเรือนก็มาล้างเห็ด ล้างสองน้ำยายอ่อนต้มสองเทื่อค่ะนี่ อันนี้ก็คือต้มแล้วนี่ ไว้จะใส่นึ่งปลามื้ออื่น แกะหอม แกะหอมแกะกระเทียมตำแจ่วค่ะ ตำแจ่วอิหยังบ้านเราเอิ้น บ้านยายอ่อนเอิ้น อ่า แจ่วขี้กาไหมค่ะ ขั่วหอมขั่วกระเทียมแล้วก็พริกสดใส่กัน มาตำเจ๊าะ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  มาค่ะมาเฮ็ดแนวกินแลงก่อนยายอ่อนหิวข้าวมากับฟ้าวเฮ็ดอาหารให้ปลาแฟงนี่ค่ะ มาเขาไว้หม้อบักใหญ่เลย <laughs> นี่ค่ะ โอเคค่ะ มามามาเฮ็ดแนวกินแลงนำกัน พอนึ่งแล้ว โอเคค่ะ มามา